ลงกับซุงเนี่ยดิวเคลียร์เขาจบไปยัง
เคลียร์จบไปแล้วค่ะ
จบแล้วนะฮะ
ค่ะ ในส่วนที่เขาพูดว่าติดที่ยังค้างอยู่คือส่วนดอกเบี้ย
ยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ยืนยันว่าเป็นแบบนั้นนะคะ
โอเคแล้ว
ของน้องซุงเนี่ย มันเป็นเงินทั้งหมด
อืม
สิบสองล้านห้าแสน
สิบสองล้านห้าแสนนะ
พี่ดิวคนใช่ค่ะ ของรุ่นพี่ดิวคนนั้นอ่ะ เป็นเงินอีกประมาณเจ็ดล้านกว่าบาท ซึ่งโดยรวมทั้งหมดอ่ะมันจะประมาณยี่สิบกว่าล้าน ของตัวซุงเนี่ย
อืม
ของตัวซุงที่จ่ายจ่ายไปทั้งหมด มีสลิปโอนเงินทั้งหมดจ่ายครบแล้ว ที่เขามาตามคือเขามาตามในส่วนของดอกเบี้ย ซึ่งในดอกเบี้ยตอนนั้นเนี่ย
อืม
คือตอนแรกที่คุยกันคือขอยืมเจ็ดวันก่อนเพราะดิวมีเพราะดิวรู้ว่าเงินดิวมันกำลังจะมาเงินมันกำลังมา ดิวก็ขอยืมซุงไปก่อนเจ็ดวัน
อืม
พอเจ็ดวันดิวทำไม่ได้ดิวเลยให้รุ่นพี่ช่วยไปคุยให้กลายเป็นหนึ่งเดือน แต่ดอกเบี้ยตอนนั้นน่ะ ที่คุยกันไว้อ่ะคือ สิบสองล้านห้าแสนดอกสิบเปอร์เซ็นต์